ครับมาสเตอร์กว่าจะเข้ามอช่างได้มาสเตอร์ลำบากแค่ไหนบ้างครับ
ก็ ลำบากแค่ไหนก็ไม่ลำบากอะไรมาก ก็เรียน ไปต่อมาสเตอร์ไปต่อ2 ปีต่อเนื่องที่นู่น หมายความว่ามาสเตอร์จบปวสที่วิทยาลัยช่างศิลป์กรมศิลปากร แล้วก็ไปต่อ คอร์สช่างอีก2 ปี ก็สอบเข้า สอบก็มี drawing เป็นรูปอะไรจำได้เลยโขงช้าง ประมาณ100กว่าเชือกกำลังเล่นน้ำกันอยู่จำได้เลยก็แล้วก็ใช้วิชาให้เราเรียนมา ก็มั่นใจ นิดนึง ไม่ค่อยตั้งใจสอบอะไรหรอก เพราะว่าตอนนั้นทำงานด้วย ก็รีบๆสอบแล้วก็ รีบไปทำงานต่อ แต่มันติด แล้วก็สอบวิชาเอกก็สอบ เขาให้เขียน ภาพจิตรกรรมไทยเรื่องพุทธประวัติตอนมารผจญนั่นแหละที่มีช้างสองตัว มีพญามารมีอะไรอย่างเงี้ยเราก็เขียนเขียนได้เสร็จ ก็สอบได้ สอบได้เป็นคนที่ 5มั้งจำไม่ผิดนะ